คุณคนตั้งชื่อยัง เดี๋ยวเราตั้งให้
ไหนเนี่ยเหรอ
ชื่อน้อง พี่ <laughs> อย่าเล่นมีด อย่าเล่นมีด อย่าโกง อย่าโกงครับน้องเฮ้ย ขอโทษครับผมมีเกาะเนาะ เฮ้ยคุณยังขี้โกงแล้วนี่ คุณแฟร์รู้จักปะ
สู้นะรับเคส
พัก โอเคพักเยอะๆคุณ
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เฮ้ย
หลบทำไมอ่ะ
ที่นี่ใครอ่ะ
ที่ประชุมอ่ะเขาจะไม่ใบแล้วปะไอ้เหี้ยจุดอ่ะหรือว่าเขาจะใบ
แล้ว
เขาจะไปแค่ใน
ใบเขามันจะเว้นไปก่อนช่วงนี้ไม่ใบ
พี่โจ
พี่คุณ
ของมันระบาย
พี่คุณยืมรถหน่อยนะพี่
พี่โจ
ว่าไงว่าไงสาวนาว
มาตอนสไป เดี๋ยวมาแบบเพจแป๊บนึง คน ไปไม่ได้ ได้ยินปะ
ได้ยินแล้ว
ได้ยินมัน
จะขยันใช่ไหม
เออว่ะวันนี้กูได้ออกไปทหารอะไรทำ
แต่เว้ยฟันพัดมาแล้วเว้ยแต่ไม่ได้ตามพี่ใช่ปะ
จบละ
เชี่ยมีใครอยู่ปะ จากกินนังแม่งรอบตัวไปเนี่ยไอ้สัส แม่งดวงดีมากนะพี่ก๊อฟพี่รู้ปะ
อะไรนะอ๋อ
ไอ้กินนังแม่งดวงดีมากเลยนะเว้ย
ก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้มันก็ต้องงัดดีๆมึงเชื่อกูดิ
แล้วถ้ามันไม่งัดอ่ะ
มันจะไม่งัดได้ยังไงมันงัดอยู่ทุกวัน เนี่ยกูบอกให้นะเราต้องคุยกันเว้ยเราต้องแบบไม่ตกตากเลยอ่ะไม่ให้ใครรู้เลยอ่ะ
ใช่
ผมรู้ อาจจะไม่ว่าง
ได้ตีแน่ๆคืออาเทนาผมบอกเลยว่าอาเทนาเอาหลังเที่ยงคืนอ่ะ
มาแป๊บ
เฮ้ยคุณทำไมน้องหล่นล่ะ
น้องมันบั๊ก
เอาเหรอ
คุณกระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋า1228โอ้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 เอา เอ้ยอะไรอ่ะ ไอ้คุณมันขึ้นไม่ได้
มันคือหัวใจฆาตกร
หัวใจฆาตกรคืออะไรอ่ะใครเป็นฆาตกร
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
สรุปใครเป็นฆาตกร
ให้ครับให้
รู้ยัง ให้อะไรให้ใจเหรอ
ให้ใจ
อืมให้ไปกี่อันแล้วอ่ะ
โอ้ยทำไม่ถ้วนเลยอะไรนี่
เฮ้ยใช่ไหม ว่า คนตั้งชื่อยังเดี๋ยวเราตั้งให้
ไหนเนี่ยเหรอ
ชื่อน้อง
คือ 10อีก2 นาทีอ่ะมีใครขายเปล่า
พิกกี้ พิกกี้จัง
โอเคโอเคโอเค
มีกูมียากูมียา
ขายไหม
เร็วเลย
เออเดี๋ยวได้แชทให้เดี๋ยวแชทให้
ชื่ออะไรนะ
ได้ยินหรือเปล่าพิก
พิงกี้
นะเดี๋ยวกูได้แชทให้
กี้จัง พิกกี้พิก
47ใช่ปะ
47ประมาณ47
พิก
พิกกี้
เพื่อนประมาณ 47
พิก ใช่
แต่แล้วมานะ
น้องหมูสีชมพูไงน่ารัก
อ๋อพริกหมูอะเหรอ
ใช่
น่ารัก
พิกกี้จัง ทำไมเปลี่ยนสีเนี้ย
ไม่เคยใช้ไงก็เปลี่ยนบ้าง
ใช่เหรอ อื
เปลี่ยนไปเรื่อยอะ
ม อ๋อเปลี่ยนไปเรื่อยที่เหมือนเปลี่ยนสาวเปลี่ยนใจอะไรเงี้ย
อะไรนี่
จ้ะ ฮะ ถามเฉยๆถามเฉยๆเราดูร้อนรนอะ เลิกละอ้าวทำไมเปลี่ยนผมกลับมาละ
เปล่าซะหน่อย
ไม่เปลี่ยนผมกลับมาละ
เปลี่ยนหน้าแล้ว
ทำไมอะ
ไม่เห็นเนาะเปลี่ยนหน้ากลับมาแล้วเนี่ย
ขอดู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  ไหน อืมโบท็อกหมดอายุแล้วเหรอ ฮะ
ไม่ดูหน้าตัวเองเลย
อุ๊ยปากดีนะ
เฮ้ย
รู้เลยว่าจะโดนถีบไง
อะไรนี่
อะไร เอ้ย มวยทะเลเปล่ามาดิลงมาดิ ยังไม่มีเคสเราเล่นได้อยู่
เฮ้ยใครอยากกินข้าว
ลงมาดิ <laughs> อย่าเล่นมีดอย่าเล่นมีดอย่าโกงอย่าโกงครับน้องเอ้ย ขอโทษครับผมมีเกาะเนาะ เฮ้ยคุณยังขี้โกงแล้วนี่ คุณแฟร์อะรู้จักปะ หยิบก่อน พี่เธอค่ะพี่เธอยังค้ามอยู่ไหม
พี่จะชิปบอกว่าวะ
โอเคค่ะ อีกองนะ
เปล่าซะหน่อย
ทำไมเป็นคน
44 18ใช่ป่ะเห็น
ได้ยินเสียงแบบซึบซึบซึบเลยอะ
<laughs>
ขี้โกง
อันนี้แหละ 47 48 นั่นแหละ
ขึ้นมาลงไปทำไมเนี่ยเออฝนตกเอ้ยต่อได้ไงอ่ะ
<laughs> เก่ง ต้องไปทำอะไรอีกปะเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะบินเล่า
ฮะ
ที่พักไว้
ออกจะไปอ๋อฮะ อันนี้ก็บักอีกเหรอ
อะไรนะ
คันนี้ก็บักอีกเหรอ
เอ้า
หรือว่าเขาพยายามจะฆาตกรรมวะคุณเขาต้องพยายามจะฆาตกรรมเราแน่เลยเขาขับรถมาเปิดลงมาเมื่อกี้ เห็นปะ
นั่นดิใครวะไอ้คุณเหรอ
นี่ไงอาคุณชัวร์ ป้ายทะเบียนบอก เราจับฆาตกรได้ละ
ฆาตกรสระว่ายน้ำ คุณเอง
ใช่ สะไม่ใช่
เตรียมยางมานั่งแบบมาเผานั่งยางใช่ปะ
อืมเรามีอาวุธบอกแค่นี้
วอไปไหนอ่ะ
ไปละพักแล้วใช่
ใช่ว่าเดี๋ยวจะไปพักละ ว่าพรุ่งนี้มีธุระแล้วก็
เออดีพักเยอะๆพักบ้างพักบ้าง
นี้น่าจะมาค่ำๆเลย นี่เอามากินตอนรับเคสนะ
ครับคนคลัช อันนี้กุ้งกุ้งจริงหรือกุ้งปลอม
กุ้งจริงดิ
คืออะไรอะพี่
กุ้งจริงจังอะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะ
อุ๊ย
อะไรโอ้โห โคตรไกลอะคุณเราต้องไปแล้ว ถ้าคุณน่าจะไม่ได้เจอแล้วคุณไปแล้วใช่ปะ
โอเคคุณ ใช่ใช่เดี๋ยวจะไปละ
โอเคโอเคโอเคบายบาย
สู้ๆนะรับเคส
พักโอเคพักเยอะๆคุณ
ครับ ครับผม
บายบาย
บ๊ายบายเฮ้ย
หลบทำไมอะ
เฮียนี่ใครอะ
อืมจัดการจัดการ
ไอ้เฮียเป็นได้เฮีย
มันไม่ขึ้นสักทีวะ